สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ เจอกันอีกแล้วครับที่วัดภูม่านฟ้าครับ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ ฝนตกนิดหน่อยครับฝนตกปลอยๆครับ นักท่องเที่ยวทยอยมาเที่ยววัดภูม่านฟ้าเยอะมากเลยครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ผมมาเมื่อสองสัปดาห์ก่อน ได้หลายจุดยังไม่ได้มีการปรับภูมิทัศน์นะครับ ตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ๆนี้ที่เห็นก็ จะ ทำเป็น บันไดวนนะครับ ทำเป็นบันไดวนให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปสวยๆ ตรงนี้หอระฆังนะครับ สวยมากตรงนี้ หลายๆจุดฮะกำลังปรับภูมิทัศน์ เมื่อเช้านี้ผมมาแต่เช้ามาถึงนี่ประมาณ เจ็ดโมงครับ อากาศดีมาก นักท่องเที่ยวเยอะด้วย ตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงครับ ผมอยู่ที่นี่ มาครึ่งวันแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะ ที่ปราสาท หลวงปู่หิน นักท่องเที่ยว เข้าไปขอพรกันครับ เดี๋ยวดูภาพรวมๆไปก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นสวนหย่อมฮะ เนี่ยครับ สวยมาก มีการปรับภูมิทัศน์สวยเลย นักท่องเที่ยวทยอยมากันอย่างต่อเนื่องครับ ตั้งแต่เช้านี้ที่จอดรถแทบไม่พอฮะ ต้อง จัดสถานที่จอดรถให้ใหม่ครับ คึกคักมาก ตรงนี้ พระมหาเจดีย์นะครับ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ อากาศร้อนหลายๆคนก็ นำร่มมาด้วยครับ สวยมากครับ ดอกบัวนี่สวยจริงๆฮะ อากาศร้อนๆก็ยังบานสะพรั่งเลย รอบพระมหาเจดีย์ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูภาพรวมๆก่อนนะครับ ตรงนู้นเป็นศาลานะครับ ศาลาการประเรียนนะฮะ ศาลาการประเรียน ผมถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวมาทั้งวันนะฮะ เยอะ ยอมรับว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ ถ่ายดูภาพรวมก่อน เดี๋ยวจะพาไปชมจุดสำคัญสำคัญ ไฮไลท์สำคัญวันนี้หลายคนอยากรู้ว่า วัดภูม่านฟ้า แค่สองร้อยไร่จริงไหม วันนี้ผมจะบอกให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็พี่ๆ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ได้ ได้ ได้เข้าใจนะครับ วัดภูม่านฟ้า พื้นที่ มีการ ขยับขยายออกไปแล้วครับ กว่าน่าจะพันไร่แล้วฮะตอนนี้นะครับ เพราะว่าแรงของความศรัทธา ของวัดภูม่านฟ้ามาอย่างต่อเนื่องครับ บริเวณตรงนู้นนะครับ พระนอนนะฮะ องค์ใหญ่เป็นไฮไลท์ อีกไฮไลท์หนึ่งที่ นักท่องเที่ยวมาที่นี่และนี่นิยมมาถ่ายรูป สวยมาก ต้องไปอยู่ดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเลยครับ ตรงนี้นะครับ สวยมากครับ นักท่องเที่ยวทยอยมาทยอยมาลานจอดรถแทบไม่พอเลยนะ แทบไม่พอเลย ตรงนี้ก็จอดรถได้แค่แถวเดียวเอง ดูผู้คนมาสิครับ วันนี้วันเข้าพรรษานะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พาไปดูบริเวณที่ พระนอนนะ หลายๆคนอยากชมพระนอน สวยมากนะครับ บริเวณศาลาการประเรียนนะ ตรงนี้ศาลาการประเรียน ผม เล่าให้ฟังตาม ที่ได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่ของวัดนะครับ นี่เป็นศาลาการประเรียนนะครับ ด้านซ้ายมือนี้คือพระนอนนะฮะ ที่สร้างขึ้นใหม่มาเมื่อ เดือนสองเดือนนี้เอง ขออนุญาตนะครับ อาจจะ เห็นร่มนะ เพราะว่าผมกางร่มฝนตกปล่อยๆครับ สวยมาก สวยมากๆเลย แกะสลักแต่ละชิ้นนะครับ ใช้ยศรถเครนยกขึ้นมานะครับ กว่าจะขึ้นตั้งได้เนี่ย ใหญ่โตมากประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ ความ ความยาวความสูงอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร จัดสวนหย่อมภายใน สอง วันนะครับ ก่อนที่ ทัวร์พระป่าของ ศิลปินนะครับ แล้วก็ครูเพลงคือ ขออนุญาตเอ่ยนามก็คือครูสลานะครับ ที่มา สร้างพระป่ามาที่นี่นะครับ เมื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบ นี่เอง เดี๋ยวผมพาไปชม พระนอนครับ ผมเคย ถ่ายให้พี่ๆชมแล้วนะครับ วันนี้ให้ชมกันแบบชัดๆอีกวันหนึ่ง สวยมากครับ อลังการสุดๆเลยครับที่นี่ นักท่องเที่ยวก็จะถ่ายรูปมา มาถ่ายรูปตรงนี้ครับ เป็น จุดที่ถ่ายรูปที่สวยมากนะ ดูนักท่องเที่ยวสิครับกำลังมากัน พื้นที่บริเวณนี้ขยายไปเป็น ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ไร่นะครับ บริเวณโดยโดยรอบของวัดภูม่านฟ้า แต่ก่อนนี้มีเพียงแค่ สองร้อย ไร่ ปัจจุบันนี้ปาเข้าไป หนึ่ง กว่า หนึ่งพัน ไร่แล้วครับ พื้นที่โดยรอบวัดภูม่านฟ้า มีการขยับขยายพื้นที่นะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มีการก่อสร้างเพิ่มด้วย งดงามมากครับ ต้องใช้การแกะสลักนะครับ แกะสลัก จาก บรรดา จิตอาสาที่เข้ามาช่วย ทางวัดนะครับ แกะสลัก แต่ละคนจะมาแกะสลักที่นี่ก็ต้องมาฝึกกันก่อนครับ ต้องมาฝึกแกะสลักก่อนนะครับ จากคนที่ไม่เป็นเลย เริ่มจาก อนุบาลไปถึงประถมแล้วก็มัธยมมหาลัยเรียงตามลำดับแบบนี้ ใครยังไม่เป็นก็ หัดแต่ หัดแต่เพียง แกะสลักดอกไม้ประมาณนี้ครับ ส่วนคนที่ชำนาญแล้วก็ แกะสลักเป็น รูป บุคคลรูปสัตว์ นะครับ รูปสัตว์เหล่านี้ครับ ให้เกิด ความสวยงาม ถามว่ายากไหม ยากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกสักครู่หนึ่ง การแกะสลักนี่ ผิดแล้วผิดเลยนะครับ ทีมที่มา จัดสวนให้ก็เป็นทีมเดียวกัน กันกับที่ จัดสวนของวัดสรพงษ์นะครับ เป็นการจัดให้ฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ สิ่งที่สร้างที่นี่ทั้งหมดเป็นงาน มาจัดให้ฟรีนะ ไม่ว่าจะเป็นการยกหิน การใช้แรงงานต่างๆทุกที่ฮะ เป็นงานอาสาล้วนๆเลยครับ ล้วนทำด้วยใจ แม้กระทั่งช่างแกะสลักที่นี่ก็เป็น ชาวบ้านครับ ที่มีจิตอาสาในการ ช่วยทางวัดนะครับ คนเยอะมากฮะ เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชม อาณาจักรของวัดภูม่านฟ้าอีกแห่งหนึ่งก็คือ เมืองศรีหานครนะครับ ด้านหน้าเป็นปราสาทนะครับ ปราสาทหลวงปู่หินครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดภูม่านฟ้า นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปไปขอพรกันนะครับ คนเริ่มทยอยมาครับ ยิ่งสายยิ่งเยอะนะ ช่วงบ่ายนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลยครับ อันนี้เสร็จไปบางส่วนนะครับ เสร็จเป็นบางส่วน งานแกะสลักจากฝีมืออาสาสมัคร ตรงนี้เป็นปราสาทหลวงปู่หินนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ นักท่องเที่ยวเยอะเลย วันนี้มีชาวต่างชาติมาด้วยนะครับ รถนักท่องเที่ยวเนี่ยครับหลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ พระมหาเจดีย์ ส่วนนี้ จะหันหน้า มาทาง ทิศตะวันออกนะครับ จะมีบันไดนาค อยู่ทางด้านนี้นะครับ มี แท่นบูชาด้วย สวยงามครับ เป็นส่วนแรกเลย ของวัดภูม่านฟ้าที่สร้างเสร็จก่อน จุดอื่นครับ ที่เห็นเป็นปราสาททั้งสามหลังนะครับ ถ้าผ่าน สะพานหน้าเข้ามานะฮะ เป็นด้านหน้านะครับ ก็จะพบกับปราสาททั้งสามหลังคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ ก็จะสามารถถ้าถ้าเสร็จแล้วนะครับ เดินเชื่อมไปยัง บริเวณ เมืองศรีหานครที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ เป็นโครงการขนาดใหญ่ ที่กำลัง มีการสร้างกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ บัวสวยมากครับ ที่นี่ดูแล สระบัวได้ดีมากครับ บัวสามารถจะบานอยู่ได้ทั้งวันฮะ สวยมาก นี่ครับความสูงของกำแพงนะครับ ประมาณ ห้า เมตร นะครับ หินทรายแต่ละก้อน ความกว้างความหนาก็เมตรคูณเมตร ความ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เมตรคูณเมตร แต่ความยาวนี่แล้วแต่ขนาด ที่จะนำมาใช้นะครับ นี่เป็นเมืองศรีหานครนะครับ เป็นศูนย์กลางของ ของเอ่อวัดม่านฟ้า วัดภูม่านฟ้านะครับ ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนนะครับ เมื่อสักครู่ผมยืนอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ผมยืน อยู่ที่ เมืองศรีหานครครับ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าผ่าน บริเวณสะพานหน้าขึ้นมาผ่านปราสาทมานะครับ ขึ้นมาที่ บริเวณ ส่วนที่สองนะครับ ตรงนี้คือลานธรรมนะครับ ตรงส่วนที่เห็นตรงกลาง ก็จะเป็นศาลาครับ อาจจะมีพระพุทธรูปอยู่บริเวณนั้น เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเป็นลานธรรมครับ และก็เชื่อมต่อมาที่ จุดสำคัญของวัดภูม่านฟ้าบริเวณตรงนี้น่าจะเป็น จุดสำคัญที่สุดครับ เพราะ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า กองดินขนาดใหญ่ใหญ่ ภูเขาย่อมๆนะฮะ ภูเขาขนาดย่อมๆนี่เอง ตรงนี้จะเป็น ส่วน เจดีย์ประธานนะครับ องค์ใหญ่ๆเลย แล้วก็เห็นเสาเข็มตอกอยู่ จะเป็นระเบียงคด ส่วนด้านในครับ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะเป็นระเบียงคดที่เป็นแบบนี้ครับ อย่างที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับ ระเบียงระเบียงคด ระเบียงคดส่วนนอกนะครับ เนี่ยครับ ระเบียงคดจะมีสอง สองชั้นนะครับ ศูนย์กลางของ เมืองศรีหานคร ก็จะเป็น พระปรางองค์ใหญ่ หรือว่าเจดีย์องค์ใหญ่เนี่ยประมาณนี้เลยครับ อยู่ตรงกลาง แล้วก็จะมีประธานรออ่า พระปรางรองหรือเจดีย์องค์รองรองลงมาครับ ลายรอบไปหมด เป็นศูนย์กลางของ ของเอ่อ วัดภูม่านฟ้าเลยครับ ขนาดของกำแพงความสูงที่เห็นอยู่นี้ก็ ไม่ต่ำกว่า ห้า เมตรครับ ใหญ่มาก ผมยืน ยืนอยู่บนนี้แล้วมองไปครับ มองไปก็จะเห็น เจดีย์นะครับ พระมหาเจดีย์ นะครับ สวยมากนักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมมุมนี้นะครับ ระเบียงคดเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ระเบียงคดที่นี่ อลังการมาก เนี่ยครับ ถ้าเข้ามาชม ออกมาด้านนอกนะ ตรงนี้เป็นบันไดครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นนะ ผมยืนอยู่ บริเวณระเบียงนะครับ ระเบียงคด มองลงมองไปก็จะเห็นนู่นนะครับ ปราสาทหลวงปู่หิน ด้านหลังของปราสาทหลวงปู่หินก็จะเป็นพระ เออพระปรางนะครับ อีกสามองค์ที่อยู่ด้านทางด้านทิศตะวันตะวันออกนะครับ นักท่องเที่ยว มาทั้งวันเลยวันนี้วันเข้าพรรษา นักท่องเที่ยวเยอะตั้งแต่เช้าครับ ผมอยู่นี่ทั้งวันเลย นี่ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้วครับ ทางนู้นก็จอดเต็มไปหมดครับ นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่นะครับ ที่นี่นะปรับภูมิทัศน์นำต้นไม้ใหญ่ๆมาลงนะครับทำสวนหย่อม เยอะเลยครับ หลังองค์พระนอนก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่ กำลังจะปูหญ้าสวยงามมากๆครับ ผมมาถึงที่นี่เจ็ดโมงเช้า อากาศดีมาก ต้องบอกเลยว่าอากาศดีมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากๆครับ ช่วงนี้หลายๆคนเริ่มรู้จักนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูระเบียงคดนะครับ ว่าจะอลังการขนาดไหน นี่คือระเบียงคดชั้นนอกของเมืองศรีหานครนะครับ เสามีขนาดเมตรคูณเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเมตรคูณเมตรนะครับ ยาวขึ้นไปไม่ต่ำกว่าสามเมตร มีคานรองรับนะครับ คานนี้น่าจะเมตรคูณเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ความยาวแล้วแต่ขนาดเลยนะครับ เนี่ยครับตั้งเรียงราย สองต้นคู่ยาวไปตลอดเลยนะครับยาวไปนู่นเลยครับพื้นที่ รอบ เมืองศรีหานครน่าจะประมาณสองกิโลเมตรจากการบอกเล่าของพระสงฆ์ที่นี่ครับ ส่วนผนังตรงนี้ เมตรคูณสองเมตรหนาๆเลยครับ หนาๆเลยนะครับเมตรคูณสองเมตร จะต้องมีการแกะสลักนะครับ แกะสลักทั้งต้นเสาเอง รวมถึงผนัง ระเบียงคดด้วยส่วนนี้นะครับ ยิ่งใหญ่มากๆถ้ามองลงไป มองลงไปผมยืนจาก ส่วนด้านบนนี้นะสูงห้าเมตร พื้นดินตรงนี้เป็นอีก เป็นอีกเป็นอีกชั้นนึงนะครับถ้าพูดถึงก็ ชั้นที่สามครับรถกำลังวิ่งอยู่นั้นเป็นชั้นแรกนะครับ รถไถเป็นชั้นสองที่ผมยืนอยู่ชั้นสาม ก็ลองคิดดูนะครับถ้าเราอยู่ข้างล่างแล้วมองขึ้นมาจะเห็นความ อลังการ ขนาดไหนครับความงดงาม นักท่องเที่ยวมาตลอดเลยครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมไปแล้วนะครับ มีคนเชียงใหม่ก็มานะเมื่อเมื่อสักครู่นี้นั่งดื่มกาแฟแล้วได้พูดคุยกัน ถามว่ามาจากไหนบอกมาจากเชียงใหม่ครับตะเวนถ่าย ถ่ายรูปตะเวนท่องเที่ยวมาตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็มาที่วัดภูม่านฟ้า ได้เห็นมาจาก สื่อโซเชียลนะครับเลยเลยมาเที่ยว ที่บุรีรัมย์ไม่คิดว่าจะใหญ่โตขนาดนี้แล้วจะได้มีโอกาส เห็นตอนสร้างเสร็จหรือเปล่า ก็ไม่การันตีครับเพราะว่า ทางด้านท้ายนู้นครับของทางด้านทิศตะวันตก ก็ มีการ ขยายอาณาจักรพื้นที่แห่งนี้ กำลังขยายอาณาจักรขยายพื้นที่จากสองร้อยไร่นะครับกลายเป็นประมาณ เกือบ สองพัน ไร่ไปแล้วครับ ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนรวมถึงศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์แดงนะครับ เริ่ม ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับด้วยความศรัทธาในการก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในยุคนี้นะครับที่กำลังเกิดขึ้น และอาจจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้คนในวันข้างหน้าครับลูกหลานเราจะได้ชม จากรุ่นต่อๆไปชมความยิ่งใหญ่ของปราสาทหินปราสาทหินทรายที่ พระอาจารย์แดง และผู้คนได้ รวมใจกันสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวเดินผมเดินออกนะครับ เดินออกมาข้างล่างนี่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ